แก้วกะลาขันโอ่ง เป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่ง เป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่ง เป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแนนมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ กิจกรรมของเรามีชื่อว่า รวงข้าวแสนสวย ถ้าเด็กๆอยากทำแล้วเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กหยิบกระดาษสีเหลืองขึ้นมาค่ะ จากนั้นพับครึ่งตามแนวนอน ใช้นิ้วรีดให้เกิดรอย แบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วให้เด็กๆกางออก จากนั้นใช้กรรไกรปลายมนตัดตามรอยค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้กระดาษเป็น2แผ่นแบบนี้นะคะ เด็กๆ นำกระดาษ1แผ่นมาพับครึ่งตามแนวนอนอีก1รอบ จากนั้นใช้นิ้วรีดให้เกิดรอยค่ะ เมื่อเด็กๆพับครึ่งกระดาษแล้ว จากนั้นให้เด็กๆนำกระดาษ1แผ่นขึ้นมา ใช้กรรไกรตัดเป็นเส้นๆ แบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถกะความยาวตามที่เด็กๆต้องการได้เลยค่ะ ส่วนคุณครูแนนจะตัดประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือกระดาษสีเหลืองที่คุณครูแนนตัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสามารถนำกระดาษสีเหลืองมาตัดความยาวตามขนาดรวงข้าวที่เด็กๆต้องการได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กหยิบกระดาษสีเขียวขึ้นมา พับครึ่งเป็นสามเหลี่ยม แล้วใช้นิ้วรีดให้เกิดรอยแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วให้เด็กๆใช้กรรไกรปลายมนตัดกระดาษส่วนที่เหลือออกเลยค่ะ เราก็จะได้เป็นกระดาษสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆกางออกค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเป็นรูปอะไร ใช่แล้วค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง ขั้นตอนต่อไป ม้วนกระดาษจากมุมด้านล่าง ขึ้นไปหาด้านบนตามขนาดที่เด็กๆต้องการได้เลยนะคะ เมื่อม้วนใกล้เสร็จแล้วนะคะ ให้ทากาวและม้วนเก็บมุมได้เลยค่ะ ในขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆนำรวงข้าวสีเหลืองขึ้นมา จากนั้นทากาวเพียงหนึ่งด้านนะคะเด็กๆ เมื่อเราทากาวที่รวงข้าวสีเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำกระดาษสีเหลืองไปม้วนกับก้านสีเขียวได้เลยค่ะ เมื่อม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทากาว แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ขั้นตอนสุดท้าย ให้เด็กๆนำรวงข้าวของเด็กๆมาวัดกับใบกิจกรรม แล้วใช้กรรไกรปลายมนตัดก้านของรวงข้าว ให้พอดีกับใบกิจกรรมได้เลยนะคะ เมื่อได้ความยาวที่เด็กๆต้องการแล้ว
ให้นำรวงข้าวไปติดกับใบกิจกรรมได้เลยค่ะ
จากนั้นตกแต่งด้วยสีเทียนให้สวยงามได้เลยค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมรวงข้าวแสนสวยของคุณครูแนนค่ะ และผลงานของเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล เลขที่ พร้อมบอกเล่าเรื่องราว โดยให้ผู้ปกครองเป็นผู้บันทึก จากนั้นถ่ายภาพและวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูแนนและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ